สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่ออุษานะคะ ชื่อเล่นชื่ออุ เราจะมาคุยกันในเรื่อง ที่บอกว่าคนมีเพื่อนที่เขาโกงเราอะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็เลยจะมาพูดให้ฟังว่าที่เขาโกงเรา เราโกรธมากเลยที่ว่าเขาโกงอะไรอย่างนี้ใช่ไหม โกงเงินหรืออะไรก็แล้วแต่แล้ว แต่พอเรามาคิดอีกทีนึง เมื่อก่อนนี่โกรธมากๆเลยเขาโกงเนี่ย ไปที่ไหนก็มักจะพูดว่าเราไม่ได้อะไร เราทำงานแล้วก็เราไม่ได้เงินอะไรอย่างเงี้ย ทำไมเขาต้องโกงเรา ทั้งๆที่เราก็ไว้ใจรู้จักกันมาเป็นสิบสิบกว่าปี ค่ะ แต่ โกรธนะมันโกรธหรอกตอนแรกนะ แต่พอมาได้คิดอีกใน อีกข้างหนึ่งอะที่เขาโกงเรา เราก็ ว่าขอบคุณเขาอะนะ ที่ บางคนเขาก็อาจจะคิดว่าด้วยเจ้าตัวเขาอาจจะคิดว่าเราโง่ก็ได้ <laughs> แต่ไม่เป็นไรหรอกถ้าเกิดว่าเขาคิดว่าเราโง่ แต่มันก็เป็นบทเรียน แต่เราก็ไม่โกรธเขาแล้วนะ เราก็ขอบคุณเขา เพราะว่าที่หลังจากที่โดน เขาโกงมา เราก็ สารพัดเราก็จะใส่ลงไปที่นั่นหมดเลย แต่ที่แท้ๆมาแล้วก็มันไม่ใช่นะ ถึงเขาจะโกงเราอะไรอย่างเงี้ย แต่เรามาคิดอีก ข้างหนึ่ง เราก็ได้เยอะ นะคะ เมื่อก่อนเนี้ยตอนที่ไปทำงานที่เขาไม่โกง ที่เขาให้ค่าแรงเรา เราก็ไม่มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงชีวิตเราก็ไม่เปลี่ยน ตอนนั้นก็ยังอยู่ ตอนที่ยัง ดีกับเพื่อนอยู่ ตอนนั้นก็ ยังอยู่กับแฟนคนแรกอยู่เลยที่แต่งงานกันมา 20 กว่าปี ที่อยู่ด้วยกันมาเนาะ เราก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ก็อยู่กันมาแค่ กินอยู่กันเดือนจดเดือนเนาะ แล้วทีนี้ก็ขอบคุณเขามากๆที่ว่า เราไปทำงานกับเขา แล้วเราไม่ได้เงินน่ะ แต่เราได้อย่างอื่นมากกว่าที่เงินที่เราไม่ได้จากที่เราไปทำงาน <laughs> อันนี้มันก็จริงนะ เมื่อก่อนเนี้ยพอเรา ทำงาน เราก็ไม่มีเงินเหลือ มีแต่หนี้สิน แล้วก็หลายต่อหลายอย่าง แล้วเราก็แคร์ปากชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ย เราก็สร้างหนี้สินขึ้นมา แต่พอมาตอนหลังเนี่ยโดนที่เขาไม่ให้เรา เราไม่โกรธเขา เราก็ขอบคุณเขามากๆเลย แล้วเราได้หลายสิ่งหลายอย่าง ตอนที่เขาไม่ให้เรา เราก็ได้ เราก็ขอบคุณที่เขาไม่ให้เงินเรา แต่เราก็ได้เลิกกับแฟน อันนี้ก็ขอบคุณนะ <laughs> ว่าทำไมถึงบอกว่าขอบคุณที่เขาไม่ให้เงินเราแล้วเราได้เลิกกับแฟน ถ้าเขายังให้เงินเราอยู่ เราก็ยังจะทำงานอยู่เรื่อยๆ เราก็จะไม่มีวันนี้ แล้วทีนี้พออยู่ไปเขาไม่ให้เงิน เราก็ได้เลิกกับแฟน แล้วพอเลิกกับแฟนคนนั้นเราก็มาได้กับแฟนอีกคนนึงที่เขาก็เป็นคนสวีเดนเหมือนกัน แล้วแต่เขาก็ดีนะ เราก็อยู่กันมาได้ 2 ปีเนาะ เราก็อยู่กับแฟนคนที่ว่าเราเลิกจากพ่อของลูก แล้วก็เราก็ได้มาอยู่กับแฟนคนใหม่ 2 ปี ก็วางแผนกันหลายต่อหลายอย่าง ก็ตอนนั้นตอนที่อยู่กับแฟนคนที่สองเรายังไม่ได้คิดเนาะ ก็ยังถือว่ายังโกรธเขาอยู่ดี ไม่ได้คิดว่าจะยกโทษให้เขา ก็โกรธ แต่พอมาตอนนี้นะคะ ไม่ได้โกรธแล้ว ก็ดีใจมากๆเลยที่ว่ามาเจอเขาที่เขาไม่ให้เงินเรา แต่เราก็ได้หลายสิ่งหลายอย่าง เมื่อก่อนเนี้ย ตอนที่อยู่กับพ่อของลูกก็ต้องไปยืมเงินเข้ามา หนี้ท่วมหัว <laughs> แล้วพอเพื่อนแล้วเพื่อนก็ไม่ให้เงินก็โดนโกงอีก แต่ก็เงินก็ไม่ใช่เยอะ มันก็หมื่นกว่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้ามาตีเป็นเงินไทยก็เยอะเหมือนกัน แต่แค่เงินก็หมื่นกว่า แต่เราก็ขอบคุณเขามากๆนะ แค่เงินหมื่นกว่าเนี่ยเราแบบว่าถือว่าเราทำบุญเนาะ แต่เราก็ได้ขึ้นเยอะ ทีนี้ก็มาได้รู้จักกับแฟนคนที่สอง แต่เขาก็เราไปยืมเงินซื้อรถตอนนั้นเนาะ เราเนี่ยเป็นคนกู้ <laughs> ไปซื้อรถ ซื้อรถตัวเองก็ไม่มีใบขับขี่หรอก แต่อยากหน้าใหญ่ไง ผัวบอกว่าไง เขาบอกว่า เธอน่ะ เรียนก็ไม่จบ เรียนภาษาก็ยังไม่เป็น จะไปเอาเงินที่ไหนมา เขาบอก เออ เดี๋ยวดูไปนะ เราก็ว่าอย่างนี้ก็พูดกับเขาเนาะ ทีนี้แต่เราก็หน้าใหญ่ โทรเลยติดต่อกับบริษัท เออฉันอยากได้รถคันนี้คันนี้คันนี้นะฉันอยากแต่ไม่ใช่เงินสดหรอก กู้ <laughs> ยืม <laughs> ไปยืมมา ว่าไงรู้ไหม เฮ้ย แต่เราน่ะ ไม่มีงานทำแค่เราโทรไปน่ะ บอกว่าเราอยากได้รถ เขาให้เรานะ เราก็ทีนี้เป็นหนี้ท่วมหัว ไปยืมเงิน200,000ซื้อรถเงินที่นี่นะ200,000ก็ตอนช่วงนั้นเงินขึ้นเนาะถ้าตีเป็นเงินไทยก็ ประมาณ600,000กว่าละ <laughs> ไปซื้อรถให้ผัวตัวเองไม่มีใบขับขี่ก็เลยไม่เป็นไรแต่เราก็ขอบคุณ แล้วทีนี้พอมาเลิกกับเขา เขาก็ไม่ยอมเลิกเนาะเราก็เลยยื่นข้อเสนอบอกว่า ถ้าเธอเซ็นใบหย่าให้ฉันเดี๋ยวฉันยกรถให้เธอเลย ทั้งรถนะเราต้องผ่อน <laughs> เราเป็นคนผ่อน แล้วไปทำงานเพื่อนก็โกง <laughs> ทีนี้พอเราที่เราถึงบอกว่าเราขอบคุณเพื่อนที่ว่าเขาไม่ให้เงินเรา แต่เราไม่ได้โกรธเขา เราก็ขอบคุณ แล้วมาได้กับแฟนคนที่สองก็บอกว่าเราเป็นหนี้รู้ไหมว่ายังไง พอเราไม่ได้จากเพื่อนน่ะ เราไม่ได้แต่เราได้ทางอื่นน่ะนะก็ขอบคุณเหมือนว่าไอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ช่วยเราอะไรที่เขาพูดกันน่ะเนาะเราก็ดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามา พอเราไม่ได้ที่นี่ แต่เราก็ขอบคุณเพื่อนคนนั้นมากๆเลย ที่เขาไม่ให้เงินเราเราก็ได้เลิกกับแฟน แล้วก็มาได้แฟนคนใหม่เราก็หมดหนี้ตอนนั้นเนาะที่นี่ไม่ใช่ว่าหนี้หมดหนี้แต่ไปทั้งหมดนะอันนี้เป็นหนี้รถที่ว่าหมดแฟนคนที่สองเขาก็จ่ายสดให้เลย ที่เราเป็นหนี้อยู่ที่ค่ารถ พอเขาจ่ายสดให้ทีนี้เราก็ยกให้แฟนคนแรกไปเลยพ่อของลูกรถอะนะแล้วทีนี้ก็มาถึงว่า <laughs> มาอยู่กันไปซื้อเสื้อสูทซื้ออะไรแล้วก็ไปทำพาสปอร์ตก็วางแผนกันว่าเราจะไปเมืองไทยกัน เพราะว่าตอนที่อยู่กับพ่อของลูกน่ะ ไม่ได้กลับเมืองไทย 10กี่ปีละ 15-16 ปี ไม่ได้กลับเมืองไทยเลย ก็เลยคิดว่าโอ๊ยนี่ก็โชคดีมากๆเลยนะพอ มาได้เขาแล้วทีนี้เราก็จะได้กลับเมืองไทย ไปทำพาสทำอะไร แต่อีกรู้ไหมว่าทำไมเหตุการณ์ ก็ยังโดนซ้ำแล้วซ้ำอีก จะไปเมืองไทยอยู่ไปซื้อตั๋วแฟนก็ เกิด แบบป่วย แบบกระทันหัน แล้วทีนี้ พอเขาป่วยกระทันหันเราก็ ไม่รู้ว่ายังไงพอเข้าไปหาหมอไปตรวจ ยังไม่ทันซื้อตั๋วนะแค่ไปทำพาสปอร์ตอย่างเดียว พอ เข้าไปหาหมอแล้วหมอก็บอกว่า เขาน่ะเป็นมะเร็ง หมอเขาก็บอกว่าเธอน่ะเป็นมะเร็งใน ขั้นสุดท้าย เราก็อึ้งอะเนาะว่า อะไร มะเร็งจะไปเมืองไทยอยู่แล้วอะ15-16 ปีไม่ได้ไปเมืองไทยแต่พอจะไปจริงๆไม่ได้ไปอีกอะ แล้วทีนี้ เขาก็ พอเขาป่วยเราก็ไม่ได้ไปเนาะ เพราะเขาเป็นมะเร็งอะ ไม่ถึงเดือนนะแค่3 อาทิตย์พอผล ตรวจที่โรงพยาบาลว่าเขาเป็นมะเร็งขั้นสุดท้าย 3 อาทิตย์เขาก็เสียเลย ก็เลยไม่ได้ไปเมืองไทย แล้วทีนี้มันชีวิตอะเนาะมันก็ดิ่งลงขึ้นอีกพอขึ้นอีก เอามาดิ่งอีกทีนึงทีนี้ พอแฟนเสียใช่ไหมเราไม่ได้แต่งงานอะตอนนั้นเราก็ไม่ได้แต่งงานแค่เป็น อยู่กัน เพิ่งจะวางแผนแต่งงานเราก็ไม่มีสิทธิ์อะไรในสมบัติของเขาเนาะ ทีนี้พอเราไม่มีสิทธิ์พอเขาเสีย บ้านน่ะเขาก็จะขายไง พอจะขายทีนี้ เราก็ไม่มีที่อยู่ ไม่รู้ว่าจะไปอยู่ไหนแต่ลูกก็มีนะแต่เราไปอยู่กับลูกก็ได้ มีลูกแต่ ไม่อยากไปอยู่กับลูกตอนนั้นเนาะ ก็เลยอยู่คนเดียวก็เลยเขาก็ ลูกของ แฟนที่เสียเขาก็มาถามเรา ย้ำเราอยู่ว่าเมื่อไหร่เธอจะย้ายเมื่อไหร่เธอจะย้ายอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้สิเราก็ร้องไห้เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนอะเราจะไปหาลูกเราก็ไม่อยากไป เราจะไปหาแฟนเก่าเหรอ เราก็ไม่มีวันแล้วล่ะ ที่คิดว่าจะไปเราได้ออกมาแล้วอะไรเงี้ย ก็ไม่อยากไป เราก็มีแต่ร้องไห้ มีอยู่วันหนึ่งรู้ไหมพอเราก็ไม่รู้จะทำยังไง เราก็เลยคิดว่า เออพึ่ง ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าผีอะไรก็แล้วแต่เนาะเราก็จุดธูปดอกเดียวตอนนั้นเนาะจุดธูปดอกเดียวก็เลยไปไหว้แฟนคนที่ตายไปเนาะแล้วเขาก่อนตายเขาบอกเขาอยากกินอะไรเขาพูดเขายังไม่ทันได้กิน แต่เขาตายเราก็เลยจำได้ว่าเขาอยากกินอะไร เราก็เลยมาทำไอ้นั้นนะให้เขาแล้วก็ทำชาแล้วก็น้ำชากาแฟสามอย่างแล้วเขาก็บอกเราก็คิดของเราเองอะเนาะแล้วก็จุดธูปดอกหนึ่งก็ไปไหว้เขาแล้วก็ไปให้เขา แล้วเราก็บอกว่าถ้าเกิดว่า เธอน่ะรักฉันห่วงฉันจริง เราก็พูดอย่างนี้ เราก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเนาะก็ขอให้เธอที่เธอช่วยฉันได้ เพราะว่าเราน่ะอยู่กันคนละภพแล้ว ก็ขอให้เธอน่ะ ชักจูงคนที่แบบว่า ที่เขาดี แล้วก็จะดูแลฉันต่อไปจากเธอ แล้วทีนี้อพอตกกลางคืนรู้ไหมเพื่อนๆรู้ไหมพอตกกลางคืน เราก็ฝันทีนี้ เราก็ฝันเห็นเขามา แล้วเขาก็มาบอกเราในฝันว่า เนี่ย เธออยู่บ้านนี้ไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าฉันไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว เพราะว่ามันเป็นอของคนอื่นแล้ว เธอต้องไปเราก็ไม่รู้จะไปทางไหนเนาะเพราะว่าเราจะไปไหนล่ะ เราก็พูดว่าฉันจะไปไหนอะฉันไม่มีที่ไปอะมันก็ร้องไห้ ลูกเธอน่ะ ไล่ฉันยังไม่พอ เธอยังมาไล่ฉันอีกเหรอเราก็พูดอย่างนี้เราก็ร้องไห้เนาะพอร้องไห้แล้วเขาก็มาให้เราเห็นผู้ชายคนหนึ่งแต่ไม่ได้เห็นหน้าหรอก แล้วทีนี้เราก็ไม่รู้จะยังไง เราพอตกวันรุ่งขึ้น เราก็ไปหาเพื่อน เพื่อนรุ่นพี่เนี่ยเนาะแต่เขาเป็นคนที่ดูดวง เขาก็เลยบอกว่า เนี่ยแฟนเก่าของเธอน่ะเขาจะชักจูงผู้ชายมาให้เราก็ไม่เชื่อนะ <laughs> แล้วก็จะพูดไปได้ไงอะไรเงี้ยเขาว่าเออจริง เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะชักจูงคนดีๆมาให้เธอ เขาจะพามาให้เธอ เราว่าเป็นไปได้ไง เออ ก็เหมือนในฝันหนูนั่นแหละ เราก็พูดไปอย่างนี้เนาะ แล้วเมื่อคืนเนี่ยสาก็ฝันเห็นเขาบอกว่าเขามาไล่นะ แต่เขาไม่ได้พูดนี่ เขามาไล่ให้สาน่ะไป เพราะว่ามันไม่ใช่บ้านเขาแล้ว เขาก็พูดอย่างนี้ เราต้องไปอยู่กับผู้ชาย เราก็ว่า เอ้า อยู่ดีๆ จะให้เราไปอยู่กับผู้ชายใหม่ได้ไง เราก็พูดอย่างนี้เนาะ ทีนี้เพื่อนเขาก็บอก เออ จริงนั่นแหละ แต่เขายังไม่ให้ แต่ไม่ได้เห็นหน้าเขานะ เขาไม่ให้เห็นหน้าเพื่อนเขาก็บอกในนั่นจริง ๆ ก็เหมือนที่เราฝันจริง พอเรา แต่ตอนที่เราจะไปให้เขาดูดวงให้น่ะ เราไม่ได้เล่าให้เขาฟังว่าเราฝันอะไร เราก็แค่ไปอยากให้เขาพูดเฉยๆ ว่ามันเป็นยังไง แต่มันก็ตรงกับตอนที่เราฝันเหมือนที่เราฝันจริงๆ เลย แล้วผลสุดท้ายว่าเขาจะให้เราเห็นหน้าหลังจากที่เราน่ะไปทำอะไรให้เขาแล้ว แล้วทีนี้ก็รู้ไหมว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นต่อจากนั้น พอหลังจากนั้นก็เป็นจัดงานศพเขา พองานศพเขาใช่ไหม จัดงานศพเขาเสร็จ เราก็ไม่อยากกลับบ้าน เพราะว่าเราอยู่บ้านคนเดียว เราก็เหงาเนาะ เราก็เอาแต่ร้องไห้ เราก็ไม่มีใคร แต่ลูกเราก็ไม่อยากไปรบกวนเขา เขาก็มีครอบครัว ลูกสองคนอีกก็อยู่กับพ่อ เราก็ไม่อยากไปกวนใคร เราก็เลยไม่อยากกลับบ้าน เราก็ไปหาเพื่อนอีกคนนึง เขาอยู่ร้านอาหาร เขาทำกับข้าวอะไรเงี้ย เขาบอก เธอไปไหนมา เราก็บอกว่าเราวันนี้งานศพแฟนเราไง ว่างี้ แล้วเธอไม่ไปบวชชีพราหมณ์เหรอ ตอนนั้นน่ะ เราก็แบบว่า ผัวเพิ่งตาย เธอทำไมไม่ไปบวช เราบอกไม่ไปบวชหรอก ฉันไม่ได้ทิ้งเขา เขาทิ้งฉัน ฉันต้องอยู่ ฉันจะไปหาผู้ชาย ไปหาผัวใหม่ ก็พูดแบบนี้เลยนะ <laughs> บ้าหรือเปล่า เขาก็บอก <laughs> เธอเนี่ยจะบ้าแล้วว่า แล้วทีนี้เราก็ไป พอหลังจากที่ออกจากร้านเพื่อน มันดึกแล้วเนาะ เราก็ไปผับ แล้วเราก็ไปเจอผู้ชาย แล้วก็ไปเจอจริง แล้วไปเจอแฟนใหม่ ที่อยู่ด้วยกันปัจจุบัน ก็นั่นแหละเราถึงบอกว่า เราก็ขอบคุณเพื่อนที่ว่าเขาไม่ให้เงินเรา เราไม่ได้โกรธเขาหรอก แต่เราก็ขอบคุณเขา ถ้าไม่มีเขา เราก็ไม่ พ้นจากแฟนคนแรก แล้วก็ไม่มารู้จักแฟนคนที่สอง แล้วคนที่สองก็มาให้บทเรียน แล้วเรามาได้คนที่สาม แต่ตอนนี้เราก็มีความสุขดีนะคะ แล้วถึงว่าไม่อยากจะโกรธเคือง เราก็ยกโทษ เราไม่ถือโกรธเขา เราถือว่า แต่เขาน่ะ เราที่ว่าเขาไม่ได้ให้เงินเราน่ะ เราถือว่าเราทำบุญ เราทำบุญด้วยน้ำพักน้ำแรงของเรา อันนี้ก็ดีแล้ว เพราะว่าเราก็เข้าใจนะว่าคนเรามันก็ต้องมีอะไรกันทุกคน เราว่าเพื่อนเขาที่เขาไม่ให้เรา เขาก็อาจจะมีปัญหาอะไร แต่คนเราน่ะ มันก็มีปัญหากันทุกคน แต่ว่าเราก็พูดด้วยใจจริง เราก็ขอบคุณเขามากๆ ที่ว่าที่ทำแบบนั้นน่ะนะ แต่ในส่วนลึกหรือในสัจธรรมหรืออะไร แต่ที่เราไปทำงานกับเขาด้วยน้ำพักน้ำแรงของเราที่เขาไม่ให้เรา ถึงเราจะยกให้เขา แต่มันก็อาจจะเป็นบาปติดตัวเขา แต่อันนี้มันก็เรื่องของเขาอะเนาะ แต่ส่วนตัวเราเนี่ย เรายกโทษให้เขา เงินที่เขาไม่ให้เรา เราก็ขอเอาทำบุญไปก็แล้วกัน เพราะว่าที่เขาทำมากับเราแบบนี้ เราก็ได้เยอะกลับคืนมาในทางอื่นที่มีคนที่มาช่วยเหลือเกื้อกูลเราอยู่ตลอดเวลา ก็เลยอยากจะบอกเพื่อนๆว่า ถ้าเกิดว่าคนเขาทำร้ายกับเรา เขาโกงเรา เราก็ไม่รู้จะทำไง ถึงเราด่าไป เราพูดอะไรไป เราก็ไม่ได้คืน แต่ถ้าเกิดว่าเราทำบุญ เราอาจจะได้กลับคืนมา 100 เท่า 1,000 เท่า ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ ว่าเราน่ะ เราไม่โกรธเขาแล้ว เรายกให้เขา เราทำบุญ เราทำบุญค่ะ ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวค่อยมาพูดกันใหม่ในคราวหน้า ในเรื่องกับแฟนคนนี้ว่าอยู่กันแล้วว่าเป็นยังไงนะคะ สวัสดีค่ะ